เฮ้ย สมุดอะไรอ่ะ หล่นมาได้ยังไงเนี่ย คว้างอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวนะกรีแอนโน กรีแอนโนเตกรีแอนเฮ้ยมันมันอ่านว่า เกรียนโน้ต นี่นี่มันสมุดเกรียนโน้ตเหรอเนี่ย เฮ้ยของผู้เกรียนทิ้งไว้หรอมั้ง สาระไปดีกว่า กายช่วยไปเก็บไว้ที่ป่าปีศาจซะหน่อย เอ๊ โอ้โห มาถึงก็บอทนะครับบอทบานตะไทยเลย เบื่อพวกเกรียนที่สุดเลย เกรียน ใช่แล้ววันนี้เราได้เกรียนโน้ตมานี่หว่า เป็นยังไงนะ เกรียนโน้ต ไหนลองดูหน่อยดีกว่า อืม โอ้มีวิธีใช้ด้วย หากจำหน้าของเจ้าของตัวละครนั้นไม่ได้ เอยังไง แต่จำตัวละครนั้นได้และชื่อ ให้เขียนชื่อลงไปในโน้ตนี้ แล้วเจ้าของตัวละครนั้นจะกลายเป็นเกรียน นี่นี่มันเหมือนเดธโน้ตเลยนี่นาลอกกันมาหรือเปล่าเนี่ย แต่มัน ไร้สาระที่สุดเลยโน้ตแค่เขียนชื่อคนลงไปเนี่ยนะแล้วกลายเป็นเกรียน เอาสักชื่อดีกว่า
อ่ะฮิวฮิวเหรอฮิวเหรอโอเคอ่ะฮิวครับผม
ตาโปจิดีกว่ายืนแจกบัฟแจกหิวให้พ่อพระนะใช่ไหม พ่อพระ P O C H แล้วก็ตัว I โปจิ
อะไรนะของเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปเช็คในโกดังฮะ <laughs> มาใหม่เหรอ <laughs> เอาไปอีบัฟ
เฮ้ย โปจิกลายเป็นเกรียนไปจริงๆด้วยไม่อยากจะเชื่อเลย โน้ตเนี้ยทำให้คนกลายเป็นเกรียน ดูดูดูโอ้โหไล่ฟันคนอย่างไรโปจินั่นนั่นโอ้พีวีพีใหญ่ป๋าดูท้าหนึ่งหนึ่งด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย อีกอีกสักชื่อดีกว่า
กลางครับมากลาง นั่นแหละอย่างนั้นอะมากลาง เขาบอกให้มากลางไงอุ้ยอย่างเงี้ยเอาไปเลยดีกว่า เล่นอย่างเงี้ยโอ้
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยเกรียนนกไม่ว่าจะเขียนชื่อใครลงไปเนี่ยก็กลายเป็นเกรียนไปหมดทุกคน <laughs> เกรียนโน้ต โอ้ ยอดไปเลยเกรียนโน้ตเนี่ย คอยดูนะ ฉันจะเปลี่ยนเกมเมอร์ทุกคนให้กลายเป็นเกรียนให้หมด แล้วทุกคนจะเรียกฉันว่า เกรียนเทพ คอยดูฉันจะกลายเป็นพระเจ้าแห่งโลกเกมออนไลน์ใบใหม่ใบนี้ <laughs> มันน่าสนุกที่สุดเลยเมื่อทุกคนกลายเป็นเกรียนเกรียนน้อย
ตอนนี้นะครับได้เกิดเหตุการณ์เกรียนระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมืองโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ทำให้ผู้คนนั้นไม่ไปการทำงานทำการกันเลยนะครับ โดยผู้ที่มีอาการเหล่านี้นะครับ มักจะเอ่ยชื่อถึงเกรียนเทพออกมาเรื่อยๆนะครับ เบื้องต้นนะครับได้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ส่วนวิธีการทำให้เกรียนนะครับยังไม่ทราบ
<laughs> ดี เกรียนมันเข้าไปอย่างนั้นแหละดี <laughs> โอ้ยเป็นกันตัวบ้านตัวเมือง <laughs> ยัง แต่มันยังไม่พอมันยังเกรียนไม่พอ ลองคิดดู โลกนี้เต็มไปด้วยเกรียนและเราเป็นหัวหน้าเกรียนโดยมีชื่อว่าเกรียนเทพโอ้พระเจ้าช่างสุขสมเหมือนชมวิหกอยากเป็นนกเหลือเกิน <laughs> ว่าแล้วเขียนให้มันเกรียนกันต่อดีกว่าด้วยเกรียนโน้ตเล่มนี้ <laughs> สวีเต้ <laughs> โล โลโคโลโค เกรียน
แอลครับ เกรียนระบาดไปทั่วแล้ว ช่วยทีเถอะครับ
ไม่ต้องห่วง เรามีแผนการของเราอยู่แล้ว
โอ้เบื่อเขียนทั้งวันแล้ว ดูจิกเกมมั่งดีกว่า วันนี้มีอะไรดูมั่ง เฮ้ย ข่าวด่วนแล้วเนี่ย
ผมคือนักสืบอันเลื่องชื่อ โดยมีฉายาว่ากระเป๋าตังค์ หรือเรียกสั้นๆว่า แอล ย่อยังไงเนี่ย ในเวลานี้ได้มีเหตุการณ์เกมระบาดไปทั่วทุกสารทิศ โดยคาดว่ามีผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ที่เรียกว่าเกรียนเทพ
ท้าทายฉันเหรอแอล <laughs> ได้ นี่แกลองเป็นเกรียนออกอากาศหน่อยสิ <laughs> หมูในอวย เกรียนแดนออนแอร์
ที่แกกำลังทำแบบนี้อยู่ ผมก็พอจะเดาได้ว่า
<laughs> กะ
แกกำลังทำในสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่
เป๋า
เพราะฉะนั้น ทางเราก็ได้มีปะปะปะมัดปะมัดตักกัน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  เกรียน
<laughs> เป็นไงล่ะ อยา ลองดีกับฉันนักใช่ไหมแอล
กินอย่างนี้เพลเพกันหน่อยไม่เล่าสีแสกเลย ใจมันหน้ามือแบบน้องสาว ไม่ต้องโดนกันหน่อยนะต้า ใครกล้ามึงคนไหนคนไหนโอ้โห
โอ้บ้าเลย เกรียนแตกออกทีวีแล้ว และเรียกฉันว่าเกรียนเทพเลยนะแอล
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
แค่แกเห็นแค่หน้า แกก็สามารถทำให้เป็นเกรียนได้ แต่โชคร้ายหน่อยนะ ว่าข่าวที่ได้แพร่ภาพออกไป แค่ทดลองออกอากาศบางพื้นที่เท่านั้น และฉันก็รู้ว่าแกอยู่ที่ไหน
แก
คอยดูนะ เกรียนเทพ ระวังตัวแกไว้ดีเถอะเห็นเจอแกเมื่อไหร่อะจะตบเกรียนแกให้แตกเลย วอตาลิ ได้ข่าวความคืบหน้าอะไรมาบ้างแล้วหรือยัง
ครับ ผมสำรวจพบแหล่งกบดานของเกรียนเทพแล้วครับผม
ดีมาก แล้วแถวนั้นน่ะพอจะมีใครบ้างหรือเปล่าที่ดูคล้ายกับเกรียนเทพ
ครับ มีผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนครับผม
ใครกัน
ผมว่าเป็นพี่ตุ้ยซอกหลืบแน่นอนครับ
พี่ตุ้ยซอก
ใครบ่นถึงเราเนี่ย ดูเหมือนว่า ตอนนี้แอลจะรู้แล้วว่าเราคือตัวการในครั้งนี้ แต่ยังไงก็ตามเถอะ ต่อให้เป็นนักสืบชื่อดังแบบแอล มีหรือจะรู้ว่าเราคือเกรียนเทพ <laughs> แอลถ้านายแน่จริงนายก็ลองโผล่มาจับฉันให้ดูสิแอลนายอยู่ไหนล่ะ
ฉันเนี่ยแหละแอล
<laughs> มามามาได้ไงครับคุณแอล
อ้าวมาไวไหมล่ะครับ
โอ้
ถ้าไม่รีบมาเนี่ยเดี๋ยวเวลาหมดช่วงนี้ยังไม่ได้ออกกันพอดี
แต่แต่เดี๋ยวคุณแอลมีธุระอะไรกับผมครับ หรือว่าหรือหรือว่า
ถูกต้องพี่ตุ้ยซอกหลืบ
ครับผม
นั่นแหละผมจะมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการปราบเกรียน เผื่อจะเป็นประโยชน์ผมในการจับเกรียนเทพบ้าง
อื มคุณแอลครับคุณแอลมาถูกทางแล้วครับปกติเนี่ยพี่ตุ้ยก็มักจะสอนน้องๆมาให้เกรียนเป็นประจำครับเรื่องจับเกมมาตบเป๊ะเป๊ะปั๊บปั๊บเนี่ยผมน่ะถนัดอยู่แล้ว
ถ้างั้นผมขอฝากตัวด้วยนะครับ
อืมฝากใจได้ไหมอย่าเลยเดี๋ยวเลท ไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงที่นี่ ดีฉันจะได้ไม่ต้องลำบากตามตัวคอยดูนะฉันจะทำให้แกกลายเป็นเกรียนให้ได้คอยดูเอ้า
พี่ตุ้ยครับ
ครับผม
หน้าตาอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเกรียนเทพหรือเปล่าครับ เอ๊ะว่าแต่นั่งในแบบผมทำไมอ่ะ
เฮ้ ครับ โอ้โอ้โอ้โทษครับโทษครับอุ๊ยลืมไม้ท่าของคุณ
เออ
อืมโอ้ย หน้าตาเนี่ยเห็นก็ผิดระเบียบแล้วครับผมว่ามันไม่ใช่หรอกครับความเกรียนไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะครับผมว่าไม่ใช่เกรียนหรอกเชื่อผมเถอะ น้อยเจ้าแอลอึดอัดเสียเหลือเกินตามฉันติดเป็นแจ แต่อย่างแรกต้องหาชื่อมันให้ได้ก่อนแล้วก็เขียนลงไปในโน้ตอันนี้แหละแกจะได้กลายเป็นเกรียนจริงๆสักทีแอล
พี่ตุ้ยครับ
ครับผม
แล้วความเกรียนแท้จริงนี่มันเป็นยังไงอ่ะผมมันยังไม่ค่อยเก็ตเลยอ่ะ
อืม ปะโถจะไปยากอะไรนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ตุ้ยทำให้ดู ไอ้หนึ่งหนึ่งไหมอ่ะไอ้ที่ห้องมันเลยตัวตัวเปล่าอุ้ยอ่อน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 อ่ารีเวอร์ดีกว่า
อืมความเกรียนแท้จริงเป็นอย่างนี้นี่เอง
ถูกต้องครับ
คือไม่ใช่คนเกรียนแต่เป็นนิสัยที่สังคมเนี่ยเขาไม่ยอมรับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนหัวเกรียนเลย
อืมแต่ดูดูไปพี่ตุ้ยก็เหมือนเกรียนเทพเลยนะครับเนี่ย
อืม
อืม
อืมเกรียนเทพเหมือนเนี่ยน้อยเจ้าแอล นอกจากมันจะทำให้เราทำตัวเป็นเกรียนให้ดูแล้วมันยังว่าเราเป็นเกรียนเทพอีกอ๋อ แต่เราก็ก็ใช่เกรียนเทพเองนี่หว่า อ่ะนึกออกแล้ว ฉันหาวิธีทำให้แอลกลายเป็นเกรียนโดยที่เราไม่ต้องรู้ชื่อแอลก็ได้ เพียงออกอุบายให้แอลเขียนชื่อของเขาเองลงไปในโน้ตเท่านั้นแหละมันก็จะกลายเป็นเกรียนโดยที่เราไม่ต้องเสียแรงไปสืบชื่อมันเลย คุณแอลครับ
หืม
คือน้องผมเนี่ยเขาปลื้มคุณแอลมากเลยครับคือเขาอยากได้อยากได้ลายเซ็นคุณแอลอะครับกรุณาเซ็นให้ผมหน่อยได้ไหมครับนะครับ
น้อง น้องสาวน้องชายอ่ะ
น้องสาวครับ
เหรอหน้าเหมือนพี่ตุ้ยไหม
อืม โอ้โหยิ่งกว่าผมอีกเหมือนตอนผมโดนรถคว่ำอะครับ
อืมมาเซ็นเลย
โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> เป็นไปตามแผนเย่เย่เย่ โอ้โหมาซบอกเลยเหรอ <laughs> แอล ลงกลฉันจนได้นะแอล ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังอย่างหนึ่งนะ ความจริงแล้วอ่ะฉันนี่แหละคือเกรียนเทพตัวจริงเสียงจริง <laughs> และแกก็จะกำลังกลายเป็นเกรียนคนต่อไป <laughs> นี่หรือนักสืบชื่อดัง
ผิดแล้วล่ะ คนที่หลงกลน่ะเป็นแกมากกว่า
เฮ้ย
เกรียนเทพ
เป็นเป็นเป็นได้ไงเนี่ย
เพราะว่าชื่อที่ฉันเขียนลงไปเนี่ย มันไม่ชื่อของฉัน
เฮ้ย แล้วแล้วแล้วเป็นชื่อของใครอะแอล
มันเป็นชื่อของ
ฮะ
เอ๊ะ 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 ตัวตัวดีกว่าไหมตัวตัวดีกว่าตากล้องเข้ามาเลยดีกว่า <laughs> มาเลยแอลเข้ามาหนึ่งหนึ่งมาเอา พี วี พี กันมา
ขอโทษด้วยนะ วาตาริ
เฮ้ยไม่จริงไม่เออนี่ฉันพลาดเหรอเนี่ยเออ แล้วแอลแอลแอลแกรู้ได้ไงว่าฉันใช้โน้ตเนี่ยทำให้คนกลายเป็นเกรียน
จะไปยากอะไรล่ะ ก็ฉันรู้จักคนเขียนบทนะสิ
ไหนอะ
โทษครับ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 
แล้วไปบอกเขาทำไมล่ะครับคุณคนเขียนบทโอ้โห พลาดแล้วไปนะ
มาเลย มาให้ฉันตบเกียร์ให้สักที
เฮ้ยอ้า
นี่แน่นี่แน่นี่
อ้า อ้า
แน่นี่แน่นี่แน่นี่แหละมาแล้วใช่ไหมนี่แหละต้อง
อ้า แย่แล้ว <laughs>
เกียร์